อยากจะบอกว่าเดี๋ยวโตก็พาคนอื่นมากินเชื่อไหมอ้าวเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติกินอะไรอร่อยเราก็ต้องนึกถึงคนรัก
เนาะ มา ได้
นึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงลูกเป็นเรื่องธรรมชาติ
จริงๆแล้วชวนทั้งบ้านมากินเลยชวนคุณพ่อเดี๋ยวรอคุณพ่อว่างแล้วเดี๋ยวรอรอชวนด้วย จะให้พูดไหมใครหรือไม่ต้อง
รู้แล้วพูดไปเถอะเชื่อไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเคไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกคนนั้นแหละ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกษียณสำราญนะครับวันนี้เราพาทุกคนออกมานอกสถานที่บ้างอ่าเราไม่ได้ออกมาทานข้าวข้างนอกกันนานแล้วครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็เลยจะพาแฟนรายการเกษียณสำราญแล้วก็พาคุณแม่ด้วยเอ๊ะไม่ใช่จริงๆแล้วเป็นคุณแม่พาผมมาเพราะว่าคุณแม่
สวัสดีค่ะ
request เองว่าพามาร้านนี้หน่อยอยากมาครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ
อือฮึ
บ้านตานิดเคยมากับเพื่อน
อ่า
แล้วเพื่อนก็เล่าต่อๆว่าอร่อยอย่างง้นงี้อาหารไทยโบราณอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้หาทานได้ยากจริงๆอากาศดีด้วยนี่นะเรามาแล้วเราชอบไงรู้สึกมาแล้วมันผ่อนคลายดี
อ๋อ
เราก็เลยอยากพาหนุ่มซึ่งทำงานหนักทั้งงานราชงานหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลยเออมาพักผ่อนดูแม่น้ำเจ้าพระยาเคยเห็นไหมอย่างเงี้ย
คุณแม่ทุกคนต้องเรียนรู้วิธีการพูดชวนลูกให้พามาทานข้าวยังไงที่ทำให้รู้สึกว่าเขาตั้งใจชวนเพื่อให้ลูกมาพักผ่อน
เพื่อตัวลูกเองแต่แม่ก็ได้ด้วยนึกออกไหมเอ
อืม อ่า
อ
ซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนรับรองว่าคุณคิดว่าคุณเห็นสวนต้นไม้เต็มไปหมดของหน้าบ้านสวยแล้วนะคุณต้องรอไปดูหลังบ้านนะว่าหลังบ้านนี่คือแบบติดแม่น้ำเลยคุณแม่คนมากินข้าวที่นี่เขาไม่ขับรถมานะเขานั่งเรือกันมา
ใช่ เขานั่งเรือมาก็มีนะ
ไปไปดูกันครับ
ไปค่ะ
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วครับ
แนะนำนี่พี่มดนะคะเจ้าของร้านบ้านตานิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่มดครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่พูดว่าต้องมาให้ได้ครับกองถ่ายมามีประมาณห้าคนครับแต่
ะ
เพื่อนมาเป็นสิบ
เพื่อนเพื่อนที่นั่งอยู่โต๊ะนั้นประมาณอีกสิบคน
พอเพื่อนรู้เพื่อนตามกันมา
ค่ะ
ที่นัดมาแล้วอันนี้ผมถามพี่มดส่วนตัวเลยแล้วคุณแม่มาบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะ
บ่อยแล้วครับอ๋อบ่อย
ใช่บ่อยนะแล้วก็มาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นสิบ
เวลามาเพื่อนเหรอครับแบบ
พี่ต้องกันสเปซให้ลูกค้านั่งห่าง
เฮล อ๋ออ๋อพี่ต้องจองโต๊ะให้นั่งห่างๆเพราะเพราะว่าเขามาเป็นแก๊งเขาใช่ไหมอ๋อแล้วเวลาเขามา
ๆใช่ใช่ใช่นะ ใช่ ใช่
ขณะที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ยเราจะต้องหยุดเลยเพราะว่าเขามีเรือวิ่งเสียงผ่านอยู่
นี่ทุกชนิดเลยทั้งเรือสปีดโบ๊ท
ธรรมชาตินะหาดูไม่ได้นะ
ธรรมชาติจริงใช่ค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับพี่มด
ปีนี้ปีที่หก
แต่ location คืออยู่ริมน้ำอยู่อย่างนี้เลยเหรอครับคือแบบ
ใช่ค่ะนี่บ้านส่วนตัวบ้านคุณย่าแล้วก็อยู่มาเรา
อ๋อ
generation ที่สามเดี๋ยวพี่มดจะแนะนำเมนูที่คุณพ่อพี่มดชอบคุณย่าพี่มดชอบและเป็นเมนูที่เราทำทานกันแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะให้คนอื่นได้มีโอกาสทานด้วย
แนะนำอะไรครับ โอ้ได้เลยครับ
เพราะบ้านเราทำกับข้าวมาตั้งแต่
ใช่ใช่
รุ่นไหนเราทำน้ำพริกเองเราอะไรเองนะคะเราก็เลยเอ๊ะ
โอ้ชอบ โอ้ชอบแบบแบบอาหารไทยแบบสูตรดั้งเดิมเลยอืม
โอเคเดี๋ยวพี่มดไปดูอาหาร
มาเตรียมตัว ครับ
ให้ใช่
ขอบนี่เพื่อนคุณแม่มาเพื่อนคุณแม่เดินลงเรือกันด้วย
อ่าลงเรือเห็นไหมเสียงดังกว่าเราอีกนะ
เหมือนวันวันเด็กครับ
เออเหมือนว่าเหมือนพาเด็กมัน
บางคนเดินนี่คือยังเดินไม่ค่อยไหวเดินตรงๆไม่ค่อยไหวแต่สามารถปีนบันไดลงไปเพราะว่าอยากลงไปลงเรือถ่ายรูปกับเรือแต่ตัวถ่ายรูปให้คุณแม่เนี่ยคนนานๆคุณแม่มาถ่ายเนี่ยเราอุตส่าห์มีกล้องสวยๆซื้อมาถ่ายแม่
ทริป
โอ้ข้างหลังเขาเป็นบ้านทรงไทยแบบสวยมากเลยนะ
สรุปถ่ายบ้าน
ไม่ใช่นี่ เนี่ยครับผมบอกแล้วว่าที่นี่เขาขับเรือมากินเนี่ยนะครับไม่ได้ขับรถขับเรือมาจริงๆคือเมื่อกี้มีพี่ใจดีอยู่โต๊ะข้างๆครับขับเรือมาพี่เขาเห็นหัวคุณแม่พอดีเขาเลยบอกว่าอ้าวเพิ่งดูเทปเกษียณสำราญโตคุณแม่ที่ไปขับรถเฟอร์รารี่ไงโตเลยบอกครับผมขอลงมาถ่ายกับเรือพี่ได้ไหมครับพี่เขาใจดีให้ด้วยนี่ไงมาดูว่าเขาขับเรือมากินจริงๆนะคุณแม่กล้าขึ้นไปบนเรือไหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวโตถ่ายรูปให้ดีกว่า
เรือ ทำไมจะไม่กล้าขึ้นไปด้วยกันสิ
อ้าวทำไมทำไมกล้าได้ขึ้นไปด้วยแปลว่าอะไร โอเคหนึ่งสอง หนึ่ง สอง โอเคครับ
โอ้ แรงนะ
อาหารมาแล้ว
นี่น้ำพริกอะไรเอ่ย
เริ่มจากอันไหนครับน้ำพริก
หลนปลากุเลา
หลอนปลากุเลาอ๋อ
คุณย่าพี่มดชอบคือมันทั้งใส่ทั้งอินทรีย์แล้วก็ปลากุเลาปลากุเลามาให้ความหอม
อ๋อค่ะ
เคี่ยวอยู่สี่ชั่วโมงเอออยู่
อ๋อ
ค่ะ
แม่น้ำบ้านเรานิยมทานปลาแม่น้ำเราก็เลยนึกขึ้นมาได้ปลาช่อนทอดผัดมะเขือหมูสับเนี่ย
ก็ใส่
อ่า
แล้วเราก็รู้สึก มันเข้ากันปลากราย
อันนี้
ปลากาย
ปลากรายอ๋อปลา
ปลากรายแท้ๆ
อ๋อ
กราย
ตีเอง
ตีเองเลย
อ่า
ใช่แล้วก็ลวกแล้วก็มาผัดปกติเขาเรียกผัดฉ่าแต่พี่มดเรียกผัดป่าคือเรามีอะไรผักอะไรเราก็
อืม
ใส่ใส่ใส่
โยนไปหมดเลย
หมูกรอบ
เออหมูกรอบพวกพริกเกลืออันนี้คุณพ่อชอบตอนนี้ชอบ
โหนี่แกงสีแบบ
เอ
สีน่ากินมาก
อเราทำน้ำพริกแกงเองอันนี้แกงคั่วมะระปลาดุกน้ำ
แล้วไม่
ผมชอบกินกุ้งเผามากแต่อันนี้มันไม่เหมือนกุ้งเผาธรรมดามันคืออะไรครับ
กุ้งเผาสะเดาลวกครับมีผักชีด้วย
อ๋อต้องกินกับต้องกินกับสะเดาเหรอครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็จะเป็นน้ำปลาหวานอย่างที่แม่พี่มดสอน
อ่า
คือก็มีกระเทียมทอดหอมทอดแล้วคุณแม่ทอดกุ้งแห้งเล็กๆลงไปด้วยมันก็จะมีความหอมของไอ้ตัวกุ้งแห้งกรอบขึ้นไปอีก
อืมอืม
ก็ทำให้อร่อยกว่าเดิม
อืม ขอบคุณนะครับ
นะคะ
ค่ะ
ดูแบบดูอร่อย
ทานมาก
เชิญเชิญเชิญ
มากๆเลยครับ
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเชิญ เชิญ
คุณแม่ลองกินไหมครับหิวยังครับ
หิวแล้วครับหิวมากเอาอะไรก่อน
กินอะไรก่อนคุณแม่เริ่มก่อนเลยครับกินอะไรดีครับ
ถ้าอะไรดีข้าวยังไม่มาแม่ขอน้ำพริกก่อนนะ
ข้าว เอาเลยน้ำพริกก่อนครับ
หลนปลากุเลา
มันคือที่เรากินได้ยินแบบหลนปูหลนอะไรป่ะแต่อันนั้นก็คือหลนปู
คล้ายๆเนี่ยมันเป็นปลากุเลามันคือปลาปลาชนิดหนึ่งอะปลาเค็ม กับปลาอินทรี หอมกลิ่นปลากุเลาอะกับปลาเค็ม
เหมือนเวลาเรากินข้าวข้าวตังหน้าตั้งแล้วเขามีแบบมี
มี
มีน้ำจิ้มมาไมคุณข้างๆอ่ะคล้ายๆนึกว่าจะเผ็ดกว่านี้ไม่เผ็ดเลย
อาหมูอ่า ไม่เผ็ดเลย
คนไทยชอบกินคนไทยชอบกินอย่างนี้ใช่ไหมครับกินผักสดแล้วก็กินแบบจิ้มแบบน้ำพริกอะไรอย่างนี้อืมอร่อยครับส่วนผมลองนี่ให้เลยอันเนี้ยหากินยากครับก็คือ
ใช่ กินผักกินกับผัก ใช่
หมูกรอบคั่วเกลือ แต่เป็นเมนูอ่ะดูเป็นเมนูแบบไทยดั้งเดิมนิดนึงผู้ใหญ่น่าชอบแต่ถ้าเกิดแบบ generation อย่างผมนะรุ่นผมมาเนี่ยหมูกรอบเนี่ยครับพารอดเลยอันนี้คุณกินได้แน่นอนกุ้งเผาก็ได้แต่ผมโตไม่เคยกินสะเดาไม่โตไม่เข้าใจว่าสะเดาคืออะไรผมรู้จักแต่สะเดาคือแบบเวลาเล่นบอลแล้วโอ้โหฟอร์มแบบสะเดามากฟอร์มสะเดาแบบยิงกระจุยอะไรเงี้ย
กุ้งเผา กินมันต้องกินอย่างนี้เนี่ย
อ๋อกินเนื้อกุ้ง
ถ้าแม่ไม่ใส่เนื้อกุ้งแม่ก็ใส่อย่างนี้
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือสะเดาอะครับ
สะเดาผักชี
แล้วนี่คืออะไรครับน้ำปลาหวานนะครับ
น้ำปลาหวาน
อ๋อกินเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้ครับ รุ่นคนอย่าง
สะเดา ไม่ได้ออกขมๆแล้วกินกับอันนี้มันก็จะดูหวานหวาน น้ำปลาหวานนิดนึง
ปกติอะถ้ารุ่นเราเหรอครับมันมีกุ้งเผามาใช่ไหมครับมันกุ้งคลุกข้าวเรียบร้อยแล้ว
ทั้งคำเลยครับ
หั่นไหมครับหรือว่าทั้งคำเลย
ทั้งคำไปเลย
พอกินด้วยกันบอกเลยว่าอร่อยแบบอร่อยจนจนแปลกใจอ่ะหวานหวานแล้วขมขมปนไปด้วยกันมันมันจะไม่ใช่รสกุ้งแบบเพียวๆอ่ะครบรสชาติเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้กินนะครับอร่อยมากครับถ้าเกิดใครที่ชอบกินกุ้งเผาอยู่แล้วว่ากินเนี่ยรับรองกินได้เรื่อยๆเลย อันนี้ว่าอะไรมะเขือเปราะครับ
มะเขือยาวลูก
แล้วมะเขือมะเขือเปาะแปะคืออะไรมะเขือเปาะแปะน้ำจิ้มมะละกออะไรนะร้องไงนะฮะร้องไง
เนี่ยมะเขือเปราะนี่นี่ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหน
อกแอน อาบน้ำท่าวัด
อาบน้ำเอาอาโจที่ไหนซอง
เอากระจกและ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนะขุนทองร้องเขาไว้หลอกเด็ก
มีความเขียวๆเหมือนนะ
อ้าวมันเขียวสิเขียวแล้วหวาน
มี มันอร่อยแบบฟองสะเดามากเลยจริงๆมันเป็นภาษาบอลนะ
อันนี้โอ้โหนี่ดูปลากายต้องอย่างนี้
ถ้าเป็นปลากายแท้มันจะแบบเหนียวเหนียวหนึบๆใช่ไหมครับ
มันต้องเหนียวมันต้องเหนียว
รสชาติแบบไทยๆเลยไทยๆแต่มันจะมีอะไรที่ถ้าเป็นรุ่นโตเนี่ยโตไม่เคยกินอะไรเงี้ยที่บ้านจะไม่ทำไทยดั้งเดิมขนาดนี้ถูกไหมครับ
นี่เขาเรียกเหมือนผัดฉ่าเขาใส่กระชายเห็นไหมใส่พริกไทยเม็ด
ตอนนี้คุณแม่สั่งข้าวเหรอครับ
ทานแกงมันก็ต้องทานกับข้าว
อืม
คนไทยแล้วเราไงเราก็ต้องทานข้าว
คือตัวอย่างของการกินข้าวแบบข้าวเย็นแล้วปริมาณจะเท่านี้พอถูกไหมครับ
ข้าวเย็นอย่าทานเยอะ
นี่พูดหลังจากที่กินทุกจานหมดแล้วแล้วก็พูดว่าข้าวเย็นทานเยอะ
อ่า อันเนี้ย มันหาทานไม่ได้นะแกงมะระปลาดุก
คุณแม่กินนี่นะเดี๋ยวโตช่วยกินกุ้งแทนไม่เป็นไร
อ๋อได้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 อ๋อขอบคุณมากเลยช่วยขอบคุณ
โอ้เดี๋ยวโตช่วยกินเองใช่เกรงใจว่าเดี๋ยวคุณแม่กินนั่นแบบไม่
อ๋อขอบคุณ เกรงใจช่วยกินนะคะ
การที่ผมกินกุ้งเองเนี่ยคือผมไม่ใช่เพราะว่าผมแย่งคุณแม่กินอะไรนะคือเป็นแค่เพราะว่าคุณแม่เขาต้องกินข้าวแล้วกิน
ใช่เข้าใจเข้าใจ
แกงกินแกงให้ปลาดุกด้วยไงคือแบบ
ก็กลัวแม่อ้วน
แบ่งแคลอรี่ตรงนั้นมาอยู่ที่ผมแทน
ขอบคุณค่ะ อืม
ประมาณหกโมงเย็นเนี่ยครับพระอาทิตย์เริ่มตกบรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้คือแบบสวยมาก เลยครับคุณแม่
อร่อยมากแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวโตก็พาคนอื่นมากินเชื่อไหมอ้าวมันเรื่องธรรมดาธรรมชาติกินอะไรอร่อยเราก็ต้องนึกถึงคนรัก
เนาะ มา ได้
นึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงลูกเป็นเรื่องธรรมชาติ
จริงๆแล้วชวนทั้งบ้านมากินเลยชวนคุณพ่อเดี๋ยวรอคุณพ่อว่างแล้วเดี๋ยวรอรอชวนด้วย จะให้พูดไหมใครหรือไม่ต้อง
รู้แล้วพูดไปเถอะเชื่อไม่ต้อง
อ๋อโอเคโอเคไม่ไม่ต้องไม่ต้องพูดหรอกคนนั้นแหละชาวเกษียณสำราญนะครับถ้าเกิดคุณดูอยู่ที่เนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวมากถ้าเกิดคุณว่างนะพาคุณพ่อคุณแม่ มาพักผ่อนมากินข้าวจริงๆแล้วข้าวอร่อยด้วยแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันดีมากคือบรรยากาศแล้วก็นานๆครั้งเราจะได้มีโอกาสหลบหลีกออกไปจากความเป็นเมืองนะความเป็นแบบตึกสูงๆอะไรเงี้ยเราออกมาแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยมันเงียบมากรับรองว่าบรรยากาศเนี่ยไม่ไกลขับรถแป๊บเดียวอยู่ที่
อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับผมร้านนะครับคุณต้องโทรมาจองนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้รับ walk in นะครับเพราะว่าคนเขาแน่นมากคุณแม่ฝากอะไรให้กับชาวเกษียณหน่อยไหมครับ
ลูกๆก็พาคุณพ่อคุณแม่มานะคะพาคนที่เรารักมาค่ะ
พูดแบบย้ำๆอ่ะพูดแบบเน้นๆอ่ะพูดแบบมีความหมายตีได้สองความหมายนะถ้าผมมีคนที่รักเยอะในชีวิตผมก็พามาเยอะไงพาคุณแม่มาพา
ได้ได้
คุณมาฮะพากันหลายๆคนทั้งครอบครัวเลยทั้งบ้านเลย
พูดเดี๋ยวก็งานเข้าตัวเอง
ไม่เข้าหรอกก็มีอยู่คนเดียวเลยคุณแม่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอมีความสุขนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ